มาแล้วค่ะมาแล้วค่ะท่านผู้ชม เราจะชวนทุกท่านไปชมบ้านหลังงาม ริมน้ำของเชฟหนุ่มหล่อหน้าตี๋ หุ่นแซ่บหวานใจนักร้องนักแสดงสาวสวย คุณพิมพ์ พิมมาดา อย่างเชฟฟาง ณัฐพงศ์ หน่อชูเวชนั่นเองค่ะ สำหรับเชฟฟางนั้นเป็นเชฟหนุ่มหล่อหน้าตี๋ กล้ามโต ขวัญใจใครหลายคน ซึ่งเราจะรู้จักเขาจากรายการแข่งขันการทำอาหารของเหล่าเชฟมืออาชีพ อย่างรายการ The Next Iron Chef ซึ่งเชฟฟางนั้นก็มีฝีมือการรังสรรค์เมนูอาหารต่างๆ ได้ดี โดดเด่นไม่น้อยเลยทีเดียว นอกจากนี้ความฮอตของเขาก็ยังเป็นที่จับตามอง เพราะคบหาดูใจกับนักร้องนักแสดงสาวสวยหน้าเด็ก อย่างคุณพิมพ์ พิมมาดาอีกด้วย วันนี้เราจะชวนทุกท่านไปชมบ้านหลังงาม ริมน้ำของเขาจะสวยงามมากแค่ไหน เราไปชมกันเลยค่ะ สำหรับบ้านของเขานั้น ใหญ่โต กว้างขวาง มีสระว่ายน้ำขนาดใหญ่ สวยงามไม่น้อยเลยทีเดียว เป็นบ้านริมคลองบางหลวง สร้างขึ้นเพื่อรองรับการขยายตัวของครอบครัวหน่อชูเวช โดยคุณเฟิร์นนิสนาและเชฟฟางณัฐพงศ์สองพี่น้อง ได้แบ่งอาคารออกเป็นสองส่วน คือส่วนหนึ่งเป็นของเชฟฟางกับบุตรสาว และอีกส่วนหนึ่งเป็นของคุณเฟิร์นและคุณพ่อคุณแม่ ถึงแม้ว่าจะแบ่งเป็นสัดส่วนที่ดูเหมือนว่าจะแยกกันอยู่อย่างชัดเจน แต่ทั้งสองส่วนอาศัยภายใต้ชายคาเดียวกัน ตั้งอยู่ที่ดินที่คุณแม่เตรียมไว้ในวันที่บุตรแต่งงาน แต่ก็ยังสามารถอาศัยเป็นครอบครัวเดียวกันได้ ซึ่งบ้านปูนเปลือยทั้งหลังนี้มาจากสไตล์เรียบเท่ของทั้งคุณเฟิร์นและเชฟฟางที่มีตรงกันทั้งคุณแม่ก็ไม่ขัดอีกด้วย เพราะท่านอยากให้บ้านหลังนี้เป็นรากฐานของการสร้างครอบครัวของบุตรทั้งสองคน ด้วยความที่บ้านหลังนี้เป็นบ้านทั้งของคุณเฟิร์นและเชฟฟาง จึงให้โจทย์กับสถาปนิกว่าต้องการให้ห้องครัวเด่นที่สุดในบ้าน สถาปนิกจึงได้ออกแบบให้ห้องครัวใหญ่และพิเศษ รวมทั้งจัดวางเฟอร์นิเจอร์ชิ้นสำคัญของห้องครัวได้แก่โต๊ะรับประทานอาหารที่ทำจากเนื้อไม้มะค่าอายุกว่า หกสิบ ปี ที่เป็นความทรงจำของคุณพ่อ ที่ทำการปรับเปลี่ยนรูปทรงและขาโต๊ะให้ดูโมเดิร์นขึ้น เพื่อให้เข้ากับบ้านสไตล์ลอฟต์ คุณเฟิร์นจึงออกแบบและสั่งทำเก้าอี้เพื่อให้เข้าคู่กันได้อย่างลงตัว เป็นบ้านสไตล์ลอฟของเชฟคนดัง ใหญ่โตกว้างขวาง เหมาะกับสมาชิกในบ้าน เป็นบ้านสุดอบอุ่นของครอบครัวจริงๆเลยค่ะ ในครั้งต่อไป เราจะพาไปชมบ้านของคนดังท่านใดบ้าง ท่านผู้ชมสามารถกด subscribe หรือกดติดตาม เพื่อที่จะได้ไม่พลาดวิดีโอใหม่ๆของเราค่ะ